ปรัชญาชีวิตและการทำงาน สุภาษิตจีนโบราณไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำเก่าแก่ หากแต่เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาหลายพันปี เต็มไปด้วยข้อคิดที่ยังคงร่วมสมัย และสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตและการทำงานในปัจจุบันได้อย่างลึกซึ้ง คำสอนแรกคือ ปุผ้ามั่น จิ้วผ้าจั้น ไม่กลัวช้าแต่กลัวหยุดนิ่ง สุภาษิตนี้บอกเราว่า ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การเดินไปข้างหน้าแม้จะช้า แต่ยังดีกว่าการยืนนิ่งโดยไม่ทำอะไร ชีวิตและการทำงานก็เช่นกัน หากเราขยับทีละก้าวอย่างมั่นคง วันหนึ่งเราก็จะไปถึงเป้าหมาย อีกคำสอนที่งดงามคือ เป่าเจี้ยนฟงฉงหมอหลี่ทรู ไม่ฮวาเซียงจื้อขู่หานไหล ดาบคมเกิดจากการฝน กลิ่นหอมของดอกเมยมาจากความหนาวเหน็บ ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ทุกสิ่งต้องผ่านการฝึกฝน ความอดทน และความลำบาก เปรียบเหมือนดาบที่คมได้เพราะถูกลับ หรือดอกเมยที่ผลิบานงดงามท่ามกลางความหนาวเย็น สุภาษิตที่เราคุ้นหูกันดีคือ เชี่ยนหลีจื้อสิงสื่อหยูจู่เซี่ย การเดินทางพันลี้เริ่มจากก้าวแรก ไม่ว่าความฝันจะใหญ่เพียงใด ถ้าไม่เริ่มลงมือทำก็ไม่มีวันสำเร็จ ก้าวแรกอาจเล็กน้อย แต่เป็นก้าวที่สำคัญที่สุดในการเดินทางของชีวิต อีกหนึ่งข้อคิดที่ทรงพลังคือ 吃得苦中苦方为人上人 อดทนต่อความทุกข์ยากได้จึงจะเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่น ความเหน็ดเหนื่อยและอุปสรรคที่เราเจอในวันนี้ อาจเป็นบททดสอบเพื่อหล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งขึ้น คนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความลำบากเท่านั้น ที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง สุดท้ายคือคำสอนของขงจื๊อ 学而不思则罔，思而不学则殆 เรียนโดยไม่คิดก็ไร้ค่า คิดโดยไม่เรียนก็ลำบาก สิ่งนี้สอนให้เราเห็นว่า การเรียนรู้เพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องคิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติด้วย ในทางกลับกัน การคิดมากแต่ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ ก็ไม่ก่อให้เกิดผลใดๆ การผสมผสานทั้งการเรียนรู้และการคิดวิเคราะห์ คือรากฐานของปัญญาและความก้าวหน้า